ก็จะเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ามากขึ้นทำให้ตัวกรดไฮโดรเนียมไอออนและค่า pH ในเลือดกลับมาปกติค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะพวกเราขอจบการนำเสนอ
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this.
เออก็นั่งตรงๆก็ได้ลูกอืม
เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องโรคหายใจเกิน โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวมุทิตาลาภทวี สอง นายดนุสรณ์พลาหาร สาม นางสาวธัญรัตน์สอนสิริ และสี่ ดิฉันนางสาวพิรดาเสมอไวค่ะ
โรคหายใจเกิน สภาวะระบายลมหายใจเกิน คือการหายใจเร็วและลึกกว่าปกติ การหายใจปกติเป็นการหายใจรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนำไปสู่นำไปใช้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แผ่เข้าสู่เลือดและลำเลียงไปยังปอด คาร์บอนไดออกไซด์สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำในเลือดเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งสามารถแตกตัวเป็นไฮโดรเนียมไอออนได้ครับ
สมการนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับน้ำเป็นกรดคาร์บอนิก ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับน้ำได้เป็นไฮโดรเจนคาร์บอเนตกับไฮโดรเนียมไอออน คาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับน้ำได้เป็นไบคาร์บอเนตกับไฮโดรเนียมไอออนค่ะ
กรณีที่หายใจเกิน ทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง เพราะระดับไฮโดรเจนไอออนส่งผลต่อความเป็นกรดในกระแสเลือด ซึ่งมีความผิดปกติทำให้เกิดอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น
ค่ะสำหรับการปฐมพยาบาลนะคะ ให้ผู้ป่วยหายใจในถุงที่ครอบทั้งปากและจมูก เพราะเมื่อเราหายใจคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะยังอยู่ในถุง พอเราหายใจเข้าอีกหนึ่งรอบคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้าไปพร้อมกับแก๊สออกซิเจน ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นระบบมันก็จะเคลื่อนที่ ก็จะเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ามากขึ้นทำให้ตัวกรดไฮโดรเนียมไอออนและค่า pH ในเลือดกลับมาปกติค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถามได้เลยค่ะ
กลุ่มสี่ค่ะ เรามีวิธีการรับมือกับโรคนี้ยังไงคะ
อ่าสำหรับวิธีก รับมือโรคหายใจเกินเนี่ยก็คือจะต้องมีการลดความเครียดค่ะ แล้วก็ฝึกตัวเองให้หายใจอย่างถูกต้องค่ะ
กลุ่มอะไรเมื่อกี้
กลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่มสี่ถามต่อเนื่องจากกลุ่มสี่เมื่อกี้ครูถามหายใจอย่างถูกต้องหายใจยังไงลูก
เอ่อการหายใจอย่างถูกต้องคือการที่เราเนี่ยหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช้ในร่างกายค่ะ หลังจากนั้นร่าง
เดี๋ยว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 หายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลูก
ร่างกาย
โอเค
อ๋อเหรอ
ลงหายใจเอาอะไรกันเนี่ย
ค่ะการหายใจอย่างถูกต้องคือการหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของเราก็จะนำแก๊สออกซิเจนเนี่ยไปใช้กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
ปกติเราหายใจก็หายใจออกซิเจนอยู่แล้ว อันนี้ครูให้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 เก็บไปไปคิดต่อนะว่าหายใจถูกต้องที่นักเรียนพูดเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงถ้าหายใจไม่ถูกแล้วมันจะเป็นยังไงมันต่างยังไงกับหายใจถูกกับไม่ถูก อันนี้หมายถึงพูดถามเฉยๆนะเก็บไว้ก่อนอ่ะคำถามถัดไป กลุ่มที่
กลุ่มที่สองค่ะ
กลุ่มที่สองเชิญครับ
อ่ะ ขอดูหน้าปฏิกิริยาก่อนได้ไหมคะ
หน้าปฏิกิริยา
สมการ แล้วถ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงสมการจะเป็นยังไงคะ
เอาสมการไหนสมการหนึ่งสองสาม
สาม
สมการที่สามแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงไหนลูก
ตัวนี้
อ่าลดลงอ่าลดลงแล้วเพื่อนถามว่าปฏิกิริยามันจะเป็นยังไง
ถ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงเนี่ยความสถานะทำงานมันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยา กลับ อ่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ อ่าแก๊ส น้ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ก็ส่วนของอันนี้ก็คือ กรดไบคาร์บอเนตก็จะลดลงค่ะ แล้วก็ไฮโดรเนียมไอออนก็จะลดลง
คำถามถัดไปครับ เชิญครับ
ไฮโดรเนียมไอออนลดลงเพราะอะไรคะ
ไฮโดรเนียมไอออนลดลงเพราะอะไร ไฮโดรเนียมไอออนลดลงเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้น
เพราะมันเป็นสารตั้งต้น แล้วมันเพิ่มขึ้นเพราะอะไร เราถามถามเล่นเฉยนะ มันลดลงเพราะเป็นสารตั้งต้น อ่าอ่ามันลดลงเพราะปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นยังไงมันสัมพันธ์ยังไงนักเรียนต้องต้องต้องคุยให้ชัด อ่าแล้วอ่าฟังดีครับฟังดี เพื่อนเพื่อนถามว่า อ่ากรดที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันจะลดลงได้ยังไง นะ มันจะลดลงได้ยังไงโอเคไหมครับ ซึ่งไอ้อยู่เฉยๆกรดมันจะไปลดลงเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เรารับเข้าไปหรือเอาออกมาซึ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรครับ อะไรที่เรารับเข้าไปแล้วหายใจออกมา นั่นนั่นนั่นตัวนั้นเนี่ยอยู่ในสมการต้องต้องดูในสมการนะสมการไม่มีออกซิเจนนะสังเกตนะ สังเกตไหมครับสมการไม่มีออกซิเจนนะดังนั้นออกซิเจนมันไม่มันมันไม่ ถ้าพูดตามตรงคือมันไม่ได้เกี่ยวกับกรดโอเคไหมแต่ตัวที่เกี่ยวกับกรดคือแก๊สอะไรครับ นั่นแหละคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เวลานักเรียนพูดเนี่ยอย่างเช่นครูถามว่าทำไม หายใจถูกต้องเราพูดมาว่าหายใจถูกต้องแต่ในความเป็นจริงแล้วหายใจถูกต้องมันเป็นยังไง คือทุกคนก็หายใจเหมือนกัน แล้วเราเราวัดยังไงว่าอันไหนจะถูกอันไหนผิดเข้าใจเข้าใจความหมายครูไหม อันนั้นครูไม่ค่อยได้ยินว่าหายใจถูกต้องแต่ครูได้ยินแค่ว่าเออระบบหายใจขัดข้องนะระบบหายใจติดขัดนะระบบหายใจไม่ปกตินะแต่ครูยังไม่เคยได้ยินคำว่าระบบหายใจถูกต้อง เข้าใจความหมายไหมครูก็เลยถามว่าไอ้หายใจถูกต้องมันเป็นยังไง อันนั้นการที่เราใช้คำแต่ละคำเนี่ยบางครั้งคือมันอาจจะสื่อในทางที่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ามันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แค่นั้นเองไม่มีไม่มีอะไร นะครับแสดงว่าถ้ามันมีหายใจถูกต้องแสดงต้องต้องมีหายใจอะไรด้วย หายใจผิด ใช่ไหมฮะหายใจผิดวิธีหายใจยังไงเอ๊ะถ้าสะอึกล่ะมันเกิดจากแบบไหน เห็นไหมฮะ อันนั้นคือพอเราพูดว่าหายใจถูกต้องมันก็สามารถสัมพันธ์ไปหลายๆอย่าง เข้าใจความหมายลูกอ่าดังนั้นเราถ้าเราพูดก็คือเราสามารถที่จะอธิบายได้แค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้พูดให้ฟังดังนั้น สาเหตุที่ทำให้กรดมันลดลงเนี่ย เอช สาม โอ หก หรือไฮโดรเนียมไอออนลดลงเพราะอะไรครับเพราะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นยังไง เพราะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นยังไงครับ ลองลองลองทวนลองทวนลองทวน ลองทวนเล่นๆถ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากสมดุลจะทำยังไง อ่าลดลงแล้วยังไงต่อ
เอ่อ
เอาให้จบนะ
ถ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะไฮโดรเนียมถึงจะลดลงมันก็จะเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า
อืม อืม
อ่าทำให้ เอ่อกรดไบคาร์บอเนตเพิ่มขึ้นแล้วก็ไฮโดรเนียมไอออนก็เพิ่มขึ้นค่ะส่วนน้ำก็จะลดลงค่ะ
อืม อืม อืมแล้วเพื่อนถามว่ายังไง
เพื่อนถามว่าทำไม
มันลดลงเพราะอะไร
ไฮโดรเนียมทำไมไฮโดรเนียมถึงลดลง
แล้วพวกเราตอบว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นยังไง เพิ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้ได้แก๊สได้ไฮโดรเนียมเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เข้าเข้าใจความหมายไหมเอาอีกรอบนะเพื่อนถามว่า เอาฟังดีๆนะไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้เออเพื่อนถามว่า ทำไม ไฮโดรเจนไอออนมันลดลงใช่ไหม ใช่ไหมครับ พวกเราก็เลยตอบว่าเพราะเป็นสารตั้งต้นใช่ไหมครับอ่ามันก็ไปฝั่งโน้นเป็นสารตั้งต้นมันลดลงครูก็เลยว่าการที่เราจะตอบแบบนี้เราต้องหาความสัมพันธ์เข้าใจไหมครับ ความสัมพันธ์ในสมการนี้คือสัมพันธ์กับแก๊สอะไรครับ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครูก็เลยถามว่าไอ้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงมันถึงจะทำให้ไอ้กรดตัวนี้มันลดลง แล้วพวกเราตอบว่า มันเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นระบบมันจะทำให้เป็นยังไง ลดลง สมดุลที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์ฝั่งนี้เพิ่มขึ้นดังนั้นพวกเราต้องตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไงครับ
ลดลง
ลดลงแล้วยังไงต่อ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงจะทำยังไงถึงจะเพิ่มขึ้น
อืม
ก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ
เออ
ก็จะไป ถอยชี้ไปทางนู้น ใช่ไหม น้ำก็จะเพิ่มขึ้น กรดไบคาร์บอเนตก็จะลดลงไฮโดรเนียมไอออนก็ลดลง
อะไร ว่า อันนี้สับสน ถ้าเขาตอบว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นใช่ไหม เพิ่มขึ้นระบบ
มันก็จะทำไงถึงจะลดลง
ทำยังไงจะลดลง
แล้วฝั่งมันก็ต้องเพิ่มขึ้น
มันก็ต้องชี้ฝั่งโน้น พอชี้ฝั่งโน้นไฮโดรเนียมมันก็เพิ่มขึ้นไงแต่เพื่อนเขาถามว่าไงมันลดลง เขาถามลดลง โอเคนะครับสรุปตอบว่า
อ่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง
ลดลงจะทำให้
ทำให้ไฮโดรเนียมไอออน ลดลง
เออทำให้ไฮโดรเนียมลดลง นะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะไม่ใช่อยู่เฉยๆเราจะตอบเลยลูก อันนี้ต้องต้องต้องมีกลิ่นนิดนึงว่าเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งนะคิดก่อนคิดตาม concept ก่อน อ่าเหลือกลุ่มไหนครับ เฮ้ยยังไม่ครบนะกลุ่มไหนยังไม่ตอบ
ถามกับกลุ่มก็พันกัน มีกลุ่มนี้แล้วนะพัน
อ่าเหลือครับเหลือเหลือเร็วรีบถาม
อาการของโรคหายใจเกิน นอกจากหน้ามืด เวียนศีรษะ ใจสั่น กล้ามเนื้อเกร็ง แล้วยังมีอะไรอีกบ้าง
อาการอย่างอื่นนอกจากที่เรานำเสนอมามีอาการอย่างอื่นอีกไหม
เอ่อแน่นหน้าอก เวียนศีรษะ
เดี๋ยวไปเปิดดูไปเปิดดู
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I
นอกจากนี้ก็จะมีอาการแน่นหน้าอก
อืม ปวดหัว
เวียนศีรษะกับปวดหัวเรื่องเดียวกันบ่ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคโอเค เอามีใครจะถามอีกไหมครับ อ๋อไม่กล้าถามเลยใช่ไหม <laughs> อ่าลองย้อนกลับไปอ่าหน้าแรกครับหน้าแรก อ่าโอเคทีนี้เราฟังดีๆนะ จุดหลักของเราคือระบบหายใจใช่ไหม หายใจมันมีอะไรแก๊สอะไรบ้างครับ ออกซิเจนกับแก๊ส แต่ที่เรากำลังพูดถึงคือแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นพอแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย มันเกิดผลไปที่อ่า ใบหน้าถัดไปครับ มันเกิดผลไปที่เลือด ซึ่งเลือดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือระดับความเป็นกรดเบสของมันเห็นไหมฮะ ตัวไหนชี้หน่อยความเป็นกรดเบส เมาส์ตัวไหนเนี่ยเออตัวนั้นแหละนะเครื่องหมายบวกตรงนี้ด้านบนนะฮะตัวนั้นแหละตัวนี้จะแสดงถึงไอออนความเป็นเบสไอ้โทษทีความเป็นกรดของเลือดนะฮะดังนั้นพอระดับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอันนั้นเลือดมันมีปัญหาว่าระดับความเป็นกรดเป็นเบสมันจะเปลี่ยนแปลงไป นะครับดังนั้นระบบต่างๆพอระบบต่างๆมันไม่เข้าที่มันก็แสดงอาการออกมาโดยคุณจะต้อง อย่างที่เห็นนะอาการอึกอักอึกอักอย่างที่เขาอธิบายมา โอเคไหมครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อาการของคนหายใจเกินออกมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย ระบบร่างกายมันทำงานได้ปกตินะ มันไม่ใช่หายใจไม่ถูกต้อง แต่มันทำงานได้ปกตินะครับดังนั้นเราก็ต้องทำให้กลับไม่เป็นปกติโดยตัวแปรมันคือแก๊สอะไรครับ ตัวแปรที่จะกลับเข้าสู่ปกติคือแก๊สอะไรนะ แก๊สอะไรครับ รู้เรื่องที่ตัวเองพูดไหมแก๊สอะไรครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับโดยการครอบ หรือวิธีทานยาอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเธอว่ามีวิธีอย่างอื่นด้วยอย่างนั้นนะครับกลับเข้ามาเพื่อปรับระบบของกรดให้มันเข้าที่ดังนั้นนักเรียนจะนำเสนอนักเรียนต้องรู้จักหัวใจของเรื่องมันด้วย ถ้านักเรียนไม่รู้จักหัวใจของเรื่องมันก็จะทำให้การเชื่อมโยงไม่ได้ อย่างเช่นเราจะไปเชื่อมโยงแก๊สออกซิเจนอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าพูดถึงตอนนี้มันคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญกว่านะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังคุยกำลังเรียนดีกว่านะครับดังนั้นก็ฝากฝากนิดนึงนะครับนะฝากนิดนึงนะครับอ่ะผ่านไหมครับ เอาไม่ไม่อีกคำถามเหรอ
ก็เตรียมแล้วค่ะ
อ่าผ่านผ่านผ่านปรบมือเพื่อนด้วย
I wish I wasn't struck by Cupid.
ก็จะ เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ามากขึ้น ทำให้ตัว
I wish when I first saw you, I knew this.
กรดไฮโดรเนียมไอออนและธาตุ ซีไฮโดรเจนกลับมาปกติค่ะ
When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
ค่ะในวันนี้นะคะพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ค่ะขอบคุณ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
ถามได้ เลย
With you, I don't ever feel calm.
สี่ค่ะ เรามี วิธี การรับมือกับโรคนี้ยังไงคะ
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.